สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะก็เจอกันกับคุณครูกวางนะคะรายวิชาคณิตศาสตร์ by ครูกวางโรงเรียนบ้านตลิ่งสูงสวปนราธิวาสเขตสองนะคะวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาผลลบโดยการนับต่อนะคะซึ่งก่อนหน้านี้นักเรียนก็ได้คุ้นเคยเกี่ยวกับการหาผลบวกนะคะโดยใช้การนับต่อแต่วันนี้ก็คือจะแตกต่างกับการหาผลบวกอย่างไรมาดูกันนะคะ ดูของคุณตัวอย่างนะคะสิบสี่ลบด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่นะคะนับต่อจากอะไรคะอ่านับต่อจากตัวลบก็คือนับหกอ่าต่อจากหกไปกี่ครั้งคะ อ่าไปสิบสี่ไปจนถึงสิบสี่นั่นเองนะคะอ่าจากหกก็ไปเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะคะสิบสี่ปุ๊บ ก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย อ่าก็จะได้แปดตรงนี้นะคะ ก็นับจำนวนครั้งนี่คือหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งหกครั้งเจ็ดครั้งแล้วก็แปดครั้งนั่นคือคำตอบ นะคะคือแปด อ่ะมาดูตัวอย่างข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะสิบเอ็ดคือตัวตั้งลบด้วย เก้านะคะสิบเอ็ดคือตัวตั้งการดำเนินการคือการลบลบด้วยเก้านะคะก็บอกให้นักเรียนนับต่อจากเก้านับต่อจากตัวลบนั่นเองนะคะนับต่อจากตัวลบไปจนถึงตัวตั้งก็คือสิบเอ็ดนั่นเองนะคะ จากเก้านะคะหรือนักเรียนจะเอาเก้าไว้ในใจนะคะเก้าไว้ในใจยกนิ้วขึ้นมานับต่อไปก็คือสิบนะคะเก้าไว้ในใจนับต่อไปก็คือสิบ สิบเอ็ดเห็นไหมคะ ก็ในมือของเรามีเท่าไหร่เอ่ยอ่ามีอยู่สองใช่ไหมคะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็คือ สองนั่นเองนะคะ อืม ยากไหมคะ มาดูข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะสิบสองลบด้วยเจ็ดนะคะเราจะเริ่มนับต่อจากตัวลบนะคะก็คือนับต่อจากเจ็ดนะคะไปจนถึงสิบสองก็คือตัวตั้งนะคะอ่าเจ็ดไว้ในใจนะคะเจ็ดไว้ในใจเรากำนิ้วนะเจ็ดไว้ในใจนับไปจนถึงสิบสองนะคะเจ็ดแล้วก็ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเท่าไหร่คะ อ่าห้านั่นเองนะคะฉะนั้นคำตอบตรงนี้ก็คือ ห้านะคะ โอเคไหมเอ่ย อ่ะทีนี้มาดูข้อ หนึ่งจุดสาม ค่ะ ข้อ หนึ่งจุดสาม สิบสามลบด้วยแปดนะคะนับต่อจากแปดนะคะเอาแปดไว้ในใจนะคะแปดไว้ในใจนับไปจนถึงสิบสามนะคะแปดแล้วก็ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็สิบสามเท่าไหร่คะอ่าห้านะคะมีอยู่ในมือคือห้านั่นเองนะคะฉะนั้นสิบสามลบด้วยแปดก็เท่ากับห้านะคะ อ่านี่ก็คือหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะอ่าต่อไปเปิดไปดูที่หน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบนะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะทำ ให้นักเรียนทำนะคะหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบทำเองนะคะโดย อย่างเช่นสิบสี่ลบห้าด้วยห้าใช่ไหมคะ นับต่อจากตัวลบก็คือห้านะคะนับต่อจากตัวลบก็คือห้านะคะห้าไปจนถึงอะไรคะอ่าสิบสี่ใช่ไหมคะเอาห้าไม่ได้ใจนะคะห้านับไปจนถึงสิบสี่นะคะห้าแล้วก็หก เจ็ด แปด เก้า สิบใช่ไหมคะสิบแล้วก็สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่เท่าไหร่คะ อ่าเก้าใช่ไหมคะเก้าฉะนั้นนับได้เก้าครั้งนะคะเก้าครั้งคำตอบที่ได้ก็คือเก้านั่นเองนะคะ อ่ะเก้าครั้ง อ่ะสิบสี่ลบห้าก็จะได้เท่ากับเก้านะคะคำตอบก็คือ เก้านะคะอ่ะมันมีอีกสองข้อนะคะข้อ สองจุดสอง กับข้อ สองจุดสาม เดี๋ยวให้นักเรียนทำเองนะคะสำหรับคลิปนี้ครูกวางฝากให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะแล้วก็ อ่าไม่ต้องส่งคุณครูนะคะวันนี้วันเสาร์นะคะนักเรียนไม่ต้องทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูนะคะ อ่าวันนี้คุณครูจะมาอ่าสอนเนื้อหาอย่างเดียวนะคะไม่ต้องทำส่งนะคะ อ่ะมาดูข้อ สองจุดสอง ต่อเลยนะคะ อ่าสิบเอ็ดลบด้วยแปดค่ะสิบเอ็ดลบด้วยแปดนับต่อจากแปดนะคะไปจนถึงสิบเอ็ด แปดแล้วก็เก้า สิบ สิบเอ็ดกี่ครั้งคะ หนึ่ง สอง สาม สามครั้งใช่ไหมคะ อ่ะแสดงว่าสิบเอ็ดลบแปดก็เหลือ สามนั่นเองคำตอบก็คือ สามนะคะ อ่ะต่อไปมาดูข้อ สองจุดสาม นะคะ มาดูข้อ สองจุดสาม สิบหกลบด้วยเก้าค่ะนับต่อจากอะไรเอ่ยตัวลบก็คือเก้านะคะไปจนถึงสิบหกได้กี่ครั้งเอ่ยเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็สิบหกเท่าไหร่คะอ่าเจ็ดครั้งนั่นเองนะคะ อ่าเจ็ดครั้งคำตอบคือสิบหกลบเก้าก็จะได้เท่ากับเจ็ดนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้วันเสาร์นะคะวันนี้ครูกวางลืมว่าวันนี้วันเสาร์นะคะครูกวางก็จะมาสอนเนื้อหาเกี่ยวกับการหาผลลบโดยใช้การนับต่ออย่างเดียวนะคะสำหรับวันนี้ไม่ต้องทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เจอกันวันจันทร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ